ป้าอาหารคั่วมื้อนี้แม่มีหอดอาหารว่าง
โอ้ยมันก็เขาก็ว่าเมิดว่างั้นล่ะ
พี่
เออก็บ่ได้ไปหมอมันมีคือบ่เปิดอยู่นี่
พี่น้องครับมาเบิ่งซอยลงนะครับเบิ่งเนี่ย อันนี้มกปลาแบบยังก็พอ
มกหม้อ
มกหม้อเขาเอิ้น หอมห่วยๆนี่พี่น้องหอมแห้งเอานี่น้ำเด้อพ่อเอานี่น้ำมื้อนี้ผัดหน่อไม้พี่น้องเอ้ยครับเนื้อเป็นเนื้อหมูเป็นหมูหน่อไม้เป็นหน่อไม้ นี่สู้ได้เป็นโรคเก้านี่ บอกเลยแล้วก็โดยเฉพาะเขาพี่น้องครับ มีเรื่องข้าวเจ้ามีเรื่องข้าวเหนียวอันนี้ก็ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวนี่เป็นถุงตั้งหากพี่ ข้าวเหนียวตั้งหาก ข้าวเจ้าตั้งหากพี่น้องคั่วสะอาดสะอาดนกบอกเลยว่านี่ละที่เด็กน้อยในวงนี่ว่าไปกินข้าวข้างนอกย้อนหยังนะครับการเป็นอยู่ดีเขาก็มีกำลังใจในการทำงานนะครับผมแต่ละคนนี่อ้วนบริษัทพี่น้องอ้วนพี่วสัน อ้วนดีพี่มั่นมีน้ำมีนวลแต่ว่าแต่ละคนก็อ้วนคักโพดอ้วนจนบ่มีมาดบ่มีทรงกินหลายหลายอ่ะ
เออ
คือ บ่หมายถึงเด็กน้อยหมายถึงเด็กน้อยซึ่งสอบเตียนญี่ปุ่น
เอาคือหันหน้ามาทางพี่ซะนะ
มาพี่พี่น้องบ่ได้ว่าบ่ได้ว่า
เออ
เดี๋ยว พี่น้องบ่เป็นน้องออกเด่นเนี่ยครับนุสิคนเนี่ยเบิ่ง อุ้ยเบิ่งเนี่ยล่ะ แม่ครัวนี่แต่ละคนนี่มีหนักมีกล้ามท้องกล้ามแขนผู้นี้เพราะว่าสติคนแล้ว <laughs> แม่นครับอะไรอย่าพากันกินอะไรมันอีกวันเด้อพี่น้องเด้อนะครับกินพ่อกินเพื่ออยู่นะครับอันนี้ฝากถึงน้องๆเจวีหกน้ำนะครับ หันกินอยู่ตลอดเวลานี่มันอ้วนนะครับมันอ้วน
อันคำว่าอ้วนนี่คือบ่ต้องหันหน้ามาทางพี่ได้บ่คำว่าอืดหืดอาหารคือกันบ่ต้องหันหน้ามาทางพ่อได้บ่เข้าใจบ่คือเขาอ้วนกับอ้วนซื่อๆธรรมดาบ่ต้องเน้นย้ำอืดหืดอาหารเนี่ยมันน่าเกลียดอันนี้เข้าใจบ่คุณลุง
คือ น้องบอกน้องๆว่าเขาเป็นศิลปินจะกินให้อ้วนคักหลายบ่มีมาดบ่มีทรงคักหลายสวัสดีอันนี้บ่ได้ว่าอื้อหืออาหาร อันนี้ว่าบ่มีมาดบ่มีทรงมันกินหลายหลายมันบ่เป็นตาเบิ่งเพราะผมนี่ ลงทุนแบบว่า โอ๊ต เพื่อให้เจ้าของแบบซอฟต์แล้วก็ดูดีนะก็เลยอยากให้น้องๆแบบว่าเบิ่งเขาเป็นไอดอลนะแบบกินนิดๆหน่อยๆก็พอแล้วสินะครับแต่ว่าก็บ่ได้ว่าบูลลี่คนอ้วนเด้ บ่ได้บูลลี่คนอ้วนแต่นี่พูดถึงคนที่เราต้องโชว์เรือนร่างหน้าตาไงเราต้องดูแลตัวเอง บ่ได้ว่าดิบ่ได้ว่าไผ
นี่บ่ได้ว่าแต่คือหันหน้ามาทางพี่
แมน ก็บ่ได้ว่านี่บ่ได้ว่าอีหลี นั่นคือจังสั่นแล้ว เห็นบ่ สั่นแล้วกินแล้วก็นอน
นี่
ก็เพื่อออกเพื่อออกแล้ว แต่ว่าพี่น้องทั้งบ้านเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเฮาบ่ได้เป็นศิลปินเฮาบ่ได้เป็นดาราอิหยังต้องขึ้นเวทีจังซี่นี่ แบบน้องๆจังซี่นะครับก็กินเข้าไปเลยครับมีความสุขในการกินกินเข้าไปนกสนับสนุน ลูกหลานเหลนหลอนนกผู้ใดบ่ได้เป็นศิลปินกินไปเลยเพราะว่าเฮากินเฮามีความสุขท้องกับท้องเฮาเลือดล่างของเฮาบ่เกี่ยวกับไผต้องโชว์ความสวยงามไงแม่นบ่ครับน้องพ่อ
จ้า คันอ้วนๆ นี่หันมาทางพี่ ก็ว่าไปพูดหันไปกล้องไปก็ได้ตัว นี่มาหันอย่างทางพี่ ฟังเด้อนี่